สวัสดีครับอยู่กับช่องเสียตันดั้มซิ่งนะครับ เลย ตัดไปเหรอ ตัดไป วันนี้พามาชมรถเสียทูนครับ วนท่อใหม่ทำเองครับ งบหลักร้อย ใส่หม้อก๋วยเตี๋ยว แต่ก่อนเป็นของหมักโตซูโม่นะครับขายให้เสียทูน <laughs> ขายเท่าไหร่ ยี่ 5,000 <laughs> นี่ครับ อาศัยซอยเอาไม่ต้องไปหักโค้งครับ ซอยแล้วก็เชื่อมเอา วนไม่เยอะครับรอบเดียว นะครับ ขึ้นออกข้างๆครับ อันนี้ก็ซอยเอา แต่ฝั่งข้างหน้านี่ เอาอันเก่ามาใส่ครับ บักต่อซูโม่บอกว่าเบื่อแล้วครับ ขายเลยครับขายให้เสียทุน หมดเชื่อมเองทำเองหมดเลยครับนี่ ถ้าไปร้านนี่ก็โอ้หลายบาทเหมือนกันนะครับ 2-3 พัน แล้วแต่ แล้วแต่ แล้วสิ ไอ้เหล็กแป๊บนี่ซื้อมา560นะครับ ยาว6 เมตร หมดพอดีครับ ไม่พออีกต้องเอาอันเก่ามาเสริมครับ ยังไม่ได้ทาสีนะครับนี่ ไอ้ที่ว่ารอยเชื่อม เยอะอย่างเงี้ย ไอ้เอาอันเก่ามาใส่ด้วยครับ ไม่สวยเท่าไหร่ก็ให้แต่มันอยู่ <laughs> ใจมันรักครับ ถ้าทำเสร็จแล้วก็ อยู่กับคนขับด้วยครับว่าจังหวะไหน ดังจังหวะไหนเบา มันอยู่กับคนขับครับ มันต้องมีการเกรงใจเขาด้วยครับ แล้วฟังเสียง ท่อกันหน่อย โอ้ เสียงใหญ่ครับ มาดูฝั่งนี้กันบ้าง เหลือแต่ทาสีอย่างเดียวครับ เอาสีดำมาพ่นๆเรียบร้อยเสร็จ แข็งแรงครับ อันนี้ก็ ฮีโน่ครับคันเสียตันน้ำซิ่งวนเหมือนกันครับ วนครึ่งท่อน อันนี้ก็ทำเองเหมือนกันครับ ปลายก็เดิมๆนี่แหละครับ วนรอบเดียวครับ คันนี้จะดังเสียงจะดังออกแหลมๆหน่อยเพราะปลายมันไม่ค่อยใหญ่ เดี๋ยวมาฟังเสียงของฮีโน่กัน พอแล้วครับ ครับเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องเสียตาน้ำซิ่งด้วยนะครับสวัสดีครับ